ทำความรู้จักผู้ผลิตและนำเข้า Yangambi พันธุ์ปาล์มอันดับหนึ่งมาเลเซีย
บริษัทปุ๋ยตาหัวไก่นะฮะแต่ก่อนเนี่ยเรา เป็นตัวแทนจำหน่ายของปุ๋ยจากประเทศมาเลเซียก็คือเป็นบริษัท ซี ซี เอ็ม ซึ่งเป็นกึ่งของรัฐวิสาหกิจโดยใช้กองทุนของตะบงจีเป็นกองทุนนะฮะซึ่งจะผลิตปุ๋ยที่มีคุณภาพจากแอมโมเนียมไนเตรตทำให้เราเนี่ยพัฒนาร่วมกันปุ๋ยเนี่ยเราทำมาเกือบประมาณเกือบยี่สิบปีนะฮะที่เราได้คบค้ากับทางบริษัท ซี ซี เอ็ม ประเทศมาเลเซียเนี่ยแต่หัวไก่เนี่ยฮะก็คือเราตั้งต้นเราขายปุ๋ยตาหัวไก่เรานำเข้ามาจากประเทศมาเลเซียครั้งแรกเราเข้ามาทางรถไฟแต่พอสักวันหนึ่งนะฮะพอค้าขายเนี่ยเติบโตขึ้นปริมาณการสั่งซื้อเนี่ยมันมีปริมาณมากขึ้นผมต้องนำเข้าทางเรือและจุดที่ผมมาตั้งเนี่ยนะฮะผมก็ใช้ฐานที่จังหวัดตรังเพราะว่าที่ตรังเนี่ยมีท่าเรือกันตังเพราะฉะนั้นการลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายการส่งปุ๋ยมาถ้าผมส่งจากประเทศมาเลเซียพอร์ตแกลงหรือกัวลาลัมเปอร์เนี่ยนะฮะ ส่งเป็นตู้เข้าไปที่กรุงเทพก็ต้องไปลงที่แหลมฉบังแล้วก็จากแหลมฉบังลงมาตรังอีกแต่ทีนี้โชคดีของเราเนี่ยเราสามารถที่จะมีสายเรือลากเป็นเรือ barge มานะฮะก็คือเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมาให้เราครั้งหนึ่งประมาณผมกองมากับบนเรือ barge เนี่ยฮะประมาณครั้งละ สามพัน ตันก็เข้าที่กันตังทำให้เราได้เกิดบริษัทปุ๋ยตาหัวไก่ที่กันตังที่เกิดขึ้นนะฮะเราก็เติบโตการค้าเนี่ยเรื่อยมา วันหนึ่งนะฮะ ซี ซี เอ็ม ก็จัดสัมมนาในเรื่องของปาล์มน้ำมันเนี่ยที่เฟลด้าที่ตะกำทำให้เราได้เกิดการเรียนรู้และผมก็จังหวะนั้นเขาก็เชิญผมมาว่าเออเราอยากไปเรียนรู้ในเรื่องของปาล์มไหมเขาเป็นครั้งแรกผมก็พาลูกค้าที่ค้าปุ๋ยหัวไก่เนี่ยเข้าไปเยี่ยมชมก็เกิดมาจากไอ้ความสัมพันธ์ของบริษัท ซี ซี เอ็ม นะฮะที่เชื่อมโยงให้เราได้รู้จักกับทางบริษัท FGV ก่อนก็จะเป็นเฟลด้าเราได้ไปเยี่ยมดูพันธุ์และก็การปรับปรุงแล้วก็รวมไปถึงเม็ดพันธุ์ที่มีความยั่งยืนนะฮะที่เขาได้ส่งเสริมช่วยเกษตรกรรายเล็กเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจครับว่าเราได้ติดต่อและเราได้ไปเรียนรู้ในส่วนของความรู้ของเรื่องของปาล์มจากประเทศมาเลเซียถูกแหล่งแล้วโดยที่ทางบริษัทเฟลด้าแล้วก็หรือ FGV เนี่ยนะฮะซึ่งเขาเป็นหน่วยงานซึ่งคอยบริการในผู้ปลูกปาล์มเกษตรกรรายเล็กและเขาก็มี แปลงพันธุ์ของเขาที่เขาลงทุนเป็นระดับแสนแสนไร่นะฮะเป็นของเขาเองนะครับทำให้เรามีความมั่นใจแล้วก็ได้พาเกษตรกรไปได้เยี่ยมชมได้เป็นการเรียนรู้ในช่วงนั้นเนี่ยสายพันธุ์ปาล์มในประเทศไทยยังไม่ค่อยแพร่หลายมากนักนะฮะก็จะเป็นพันธุ์ของรัฐบาลหรือว่าเป็นพันธุ์ทั่วไปแต่พันธุ์ที่เขาจะอนุมัติให้เกิดขึ้นเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยแหล่งกำเนิดของประเทศทางมาเลเซียเนี่ยนะฮะประเทศไทยยังไม่อนุญาตให้นำเข้าจนเราได้ติดต่อและเราสามารถที่จะจดทะเบียนแหล่งกำเนิดของประเทศมาเลเซียเริ่มต้นได้เมื่อประมาณสักเจ็ดปีแปดปีเนี่ยฮะที่เราทำเราทำนำเข้ามาเนี่ยนะฮะเป็นการยอมรับกันระหว่างสองประเทศซึ่งทั้งสองประเทศเนี่ยจะต้องผ่านโปรเซสหรือผ่านพิธีการต่างๆในเรื่องของการไปตรวจเยี่ยมแปลงเพาะพันธุ์ขั้นตอนการผลิตเม็ดพันธุ์การควบคุมการกำจัดโรคที่จะติดมาหรือปนเปื้อนมากับเม็ดพันธุ์เนี่ยฮะทำให้เราได้มีความมั่นใจแล้วก็เกษตรกรเข้าไปก็มีความอยากได้ครับว่าเอ๊ะเขาปลูกพันธุ์อะไรกันนะก็ไปลงที่ Yangambi สุดท้าย Yangambi เนี่ยที่มันเกิดขึ้นก็จะเป็น Yangambi เอ็ม แอล หนึ่งหกหนึ่ง ทำให้เราได้ติดต่อแล้วก็ค่อยๆซื้อขายกันมาประมาณเป็นปีที่เจ็ดจนสามารถเรียกว่าเราขึ้นทะเบียนเม็ดพันธุ์ได้เป็นสายพันธุ์ Yangambi แล้วก็สายพันธุ์ Three Way ทำให้เราเนี่ยสามารถเป็นผู้นำเข้าได้แล้วก็ทาง FGV ก็เป็นผู้อนุมัติแล้วก็เป็นแต่งตั้งเราเป็นผู้แทนจำหน่ายและเป็นผู้นำเข้าที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่ผู้เดียวในประเทศไทย
F G V Yangambi brand is a number one uh, seed brand in Malaysia. We have received uh, numerous uh, awards such as uh, the Brand Laureate Award, and uh, recently we also has been awarded by the Malaysian Book of Record as uh, the most D by P oil palm seed produced in Malaysia, uh, closely to six hundred million seed produced since uh, two thousand. This uh, meaning we have uh, captured the biggest uh, market share in Malaysia, and uh, like Yangambi M L one six one, Yangambi three-way is very popular because uh, it has a special character like a high bunch number, short rachis length, and it can plant in higher density, one hundred forty-eight uh, palm stand per hectare and up to one hundred sixty palm stand per hectare. And uh, uh, the, the best part is uh, it has a slow height increment, whereas uh, we can uh, expect by uh, let's say twenty uh, years after planting, the uh, height is around uh, ten meter, which is uh, very easy and convenient for farmers uh, to do the harvesting. And uh, we have seen a very good result Uh, not only in uh, Malaysia, but also in other countries such as uh, Indonesia, because uh, in the past we also has uh, exported the uh, seed to Indonesia, and uh, we have uh, received a very good uh, feedback uh, in terms of uh, high early yield. That's it.
ลักษณะของทาง FGV นะฮะที่ทำให้แบรนด์ Yangambi เนี่ยโด่งดัง เพราะว่าการพัฒนาโดยสายพันธุ์เนี่ยรวบรวมสายพันธุ์ได้แล้วเนี่ยก็มาคัดเลือกนะฮะก็จนสุดท้ายเนี่ยที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะจะเห็นครับว่าแบรนด์ Yangambi เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ number one เป็นแบรนด์ที่ชั้นนำในประเทศมาเลเซียนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่ยอมรับสามารถที่จะมีรางวัลที่ตอบแทนความดีของในการคัดเลือกสายพันธุ์จนมาเจอได้ว่า Yangambi เนี่ยฮะเป็นชื่อของสายพันธุ์ที่ทาง FGV นะฮะเป็นผู้รวบรวมเข้ามานะครับแล้วก็นำมาปลูกแล้วก็พัฒนาต่อจนเป็นแบรนด์ที่ชั้นนำจนทุกคนเนี่ยเดี๋ยวนี้นะฮะเรียกสายพันธุ์ต่างๆที่บอกออกมาเนี่ย Yangambi Yangambi เนี่ยมากมายจน FGV ได้เจอ เอ็ม แอล หนึ่งหกหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นพันธุ์พ่อต้นพ่อที่เป็นลักษณะเด่นเมื่อไปผสมกับต้นแม่ที่มีลักษณะเด่น จึงทำให้ลูกออกมาเนี่ยพัฒนาต่อมาจน ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะเมื่อพ่อเนี่ยสามารถผลิตออกมาเนี่ยนะฮะตอนนี้ณตอนนี้นะยี่สิบสี่ ปีเนี่ยฮะที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะฮะทั้งหมดที่ผลิตออกมาแล้วเนี่ยนะครับประมาณ หกร้อย ล้านเม็ดทำให้เราเนี่ยเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ยอดขายของเม็ดพันธุ์ปาล์มของ FGV เนี่ยครับประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของในตลาดของประเทศมาเลเซีย ทางรัฐบาลนะฮะต่างๆเนี่ยก็พยายามที่จะโปรโมทนะฮะว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำที่เกิดขึ้นนะฮะแต่ในส่วนหนึ่งเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยพอ เอ็ม แอล หนึ่งหกหนึ่ง ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะแต่พอมา สิบ ปีเป็น three way เนี่ยจึงเกิดขึ้นมาหลังจากนั้นอีก สิบ ปี พันธุ์นี้เนี่ยฮะเพราะอะไรครับเพราะมันมีลักษณะเด่นอันหนึ่งก็คือว่า หนึ่ง น้ำมันต่อทลายเนี่ยนะฮะให้ผลผลิตสูง แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าสายพันธุ์อันนี้เนี่ยจำนวนทลายต่อต้นต่อรอบเนี่ยนะจะให้ปริมาณของทลายต่อรอบเนี่ยที่สูงขึ้น สมมุติว่าต้นเนี้ยให้ทลายอยู่ต่อรอบปีเนี่ยนะฮะ สิบทลายนะฮะ แต่ถ้าเป็น three way เนี่ยมันจะออกมาถึง สิบสามถึงสิบห้า ทลาย แล้วแต่ความสมบูรณ์ของต้น อันนี้ครับที่ทำให้เห็นครับว่าจำนวนทลายเนี่ยมันต่อต้นมันจำนวนเยอะขึ้น แต่น้ำหนักของทลายเนี่ยนะอาจจะเฉลี่ยออกมา แต่พอผลผลิตรวมเนี่ยนะฮะได้ผลผลิตที่มากกว่าต่อไร่ และลักษณะอันหนึ่งก็คือว่าต้นเตี้ยทำให้การปลูกเนี่ยจาก ยี่สิบ ปีอาจจะขยายขึ้นไป ยี่สิบห้า ปีทำให้ค่าใช้จ่ายในการที่จะปลูกทดแทนเนี่ย มันลดลงนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาพัฒนาสายพันธุ์ three way เกิดขึ้นมาณวันนี้นะฮะซึ่งเป็นลักษณะเด่นก็คือ ทลายต่อต้นจำนวนมากขึ้น น้ำมัน ที่ผลิตขึ้น ได้มากขึ้น ผลผลิตต่อไร่ต่อพื้นที่ได้มากขึ้นนะฮะอันนี้เป็นจุดหลักที่เขาพัฒนาขึ้นมาโดยมุ่งเน้นให้ว่าทำยังไงฮะให้เกษตรกร มีรายได้เพิ่มขึ้น อันนี้เป็นจุดหลักเลยนะครับ
We are talking about the sale percentage, right? For, uh, actually, F G V Yangambi holds, uh, forty percent, uh, above, uh, market share in Malaysia. Uh, last year, for instance, we are, uh, produce and sell around twenty-seven, uh, million seed. Out of, uh, twenty-seven million, uh, twenty-four million is, uh, from, uh, Yangambi M L one six one, and, uh, the other, uh, three million is, uh, from, uh, Yangambi three-way crosses. So means, uh, this, uh, represent about, uh, forty percent from the national, uh, seed produced, uh, in the country. Uh, Malaysia has around, uh, fifteen, uh, registered seed producer, and the total, uh, national production, uh, last year is around, uh, sixty-nine million, close to seventy. Yep. Uh, but this year there is some, uh, reduction because of, uh, there, there is some, uh, what we call, uh, slowing in, uh, replanting, uh, because of the C P O price also very good.
ใน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายของในประเทศมาเลเซียเนี่ยนะครับยอดขายทั้งหมดของปีที่แล้วเนี่ยนะฮะเขาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเอ่อของเขานะฮะของปีที่แล้วเนี่ยยี่สิบเจ็ดล้านเม็ดนะครับยี่สิบเจ็ดล้านเม็ดเนี่ยเราตีกันครับว่ายี่สิบสี่ล้านเม็ดเนี่ยเป็น เอ็ม แอล หนึ่งหกหนึ่ง อีกสามล้านเม็ดเนี่ยเป็น three way เพราะว่ากำลังการผลิตเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นขึ้นและ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็จะขายอยู่ภายในประเทศหรือว่าในในในหน่วยงานของ เอฟ จี วี เองเนี่ยนะฮะแล้วก็ส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นก็จะเหลือพร้อมที่จะส่งออกมาสู่ตลาดเพราะว่าพันธุ์นี้นะฮะมันเป็นพันธุ์ที่ใหม่แล้วก็สามารถที่จะผลิตก็ตอนนี้ก็พยายามที่จะขยายกำลังการผลิตเพื่อที่จะสร้างแบรนด์ Yangambi Three Way ให้มีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นที่ยอมรับในตลาดเพิ่มขึ้นเพราะว่าตลาดเม็ดพันธุ์ของปีที่แล้วในประเทศมาเลเซียนะครับที่ทาง เอฟ จี วี นะฮะผลิตก็คือยี่สิบเจ็ดล้านเม็ดแต่ปริมาณการขายทั้งหมดเนี่ยนะก็คือหกสิบเก้าล้านเม็ดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนหนึ่งเนี่ยพอเรามาคำนวณแล้วว่าไอ้ three way เนี่ยขายอยู่ที่ประมาณสามล้านเม็ดเนี่ยนะฮะที่ supply หรือว่าผลิตได้เนี่ยประมาณสามล้านเม็ดเนี่ยนะฮะแต่ส่งออกมาเนี่ยก็เป็นจำนวนหนึ่งซึ่งตอนนี้พอเขาพิจารณาแล้วตลาดต่างประเทศมีความต้องการสูงก็พร้อมที่จะส่งเพราะว่าเขามีพันธุ์สามารถไปทดแทนได้ก็คือพันธุ์แพลตินัม
Yangambi three way, it has a high bunch index, meaning that, uh, it produces a lot of bunches. In our R and D, uh, we have, uh, the data collation, and based on the research, uh, we foresee the, uh, bunches is around, uh, seventeen to twenty-two, uh, bunches per palm. And the, uh, one palm in average around eight To seventeen kilo. So, uh, we can say this is a high performance, uh, planting material. It can produce a very good F F B, and at the end of the day, the farmers will get a very good, uh, yield per hectare or per rai. The other character is, uh, it has a short rachis, uh, shorter than current Yangambi, and even shorter than, uh, other planting material like Evros or, uh, or other, uh, planting material. So this, uh, will make the Yangambi three way can be planted in, uh, higher density. Uh, we recommend around, uh, one hundred forty-eight to one hundred sixty, uh, palm per hectare. And, uh, one of the other advantages is, uh, what we call the, uh, it has a slow high increment. Uh, as I said earlier, it can, uh, grow around zero point five meter, uh, per year. So means, uh, easy for the, uh, farmer, uh, to do the harvesting. Uh, that's it.
ข้อแตกต่างและจุดเด่นนะฮะที่ Yangambi นะฮะที่เรานั่นก็คือว่าปริมาณของทลายเนี่ยฮะต่อต้นเนี่ยต่อรอบปีเนี่ยนะฮะมันมีตั้งแต่ สิบแปด จนถึง ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นไปได้ในลักษณะนี้นะฮะแต่จำนวนทลายที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะในรอบปีเนี่ย ก็คือขึ้นอยู่กับทางใบใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยจำนวนทลายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีจำนวนมากนะครับจำนวนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกเดือนเนี่ยเราสามารถดูได้ว่ามันจะต้องมีหนึ่งทลายถึงสองทลายเพราะฉะนั้นในรอบปีเนี่ยมันจะไม่ขาดคอแล้วก็น้ำหนักของทลายนะฮะที่ได้ออกมาเนี่ยมันมีตั้งแต่แปดจนถึงสิบเจ็ดถ้าแปดเนี่ยหมายถึงว่าเพิ่งจะเพิ่งจะเริ่มเป็นสาวขึ้นมาใหม่ๆนะเพิ่งจะเริ่มเก็บเกี่ยวในปีแรกๆแต่พอขึ้นไปจนถึงสิบเจ็ดยิ่งนานวันน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นแต่จำนวนทลายเนี่ยในหนึ่งรอบปีเนี่ยก็จะคงที่นะฮะแต่อันหนึ่งที่ได้ก็คือว่าการสูงหรือว่าทางเนี่ยที่เกิดขึ้นก็คือว่าความสูงของมันเนี่ยการเก็บเกี่ยวของเขาเนี่ยความสูงเขาเนี่ยจะสูงขึ้นประมาณ ศูนย์จุดห้า เมตรนะฮะก็คือ ห้าสิบ เซนต่อปีทำให้การเก็บเกี่ยวเนี่ย ยืนยาวอายุยืนขึ้นไป ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยเราเราก็ยังสามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับก็คือทำให้ความสะดวกของเกษตรกรเนี่ยยังสามารถเก็บเกี่ยวได้สะดวกนะฮะแต่ถ้าเราปลูกจำนวนที่ต้นมากขึ้นประมาณ ยี่สิบห้า ต้นต่อไร่เนี่ยนะฮะ ผลผลิตเนี่ยจะเป็นผลผลิตที่ให้ผลผลิตที่สูงที่สุดจากการทดลองในการปลูกตั้งแต่ แปดจุดห้า เก้า เมตร หรือ เก้าจุดห้า เมตรเนี่ยฮะที่เกิดขึ้นเนี่ยแต่ถ้าพอเรามาทำแล้วเนี่ยปลูกที่ประมาณ ยี่สิบห้า ก็คือประมาณ แปดจุดห้า เนี่ยจะทำให้ได้ประมาณ ยี่สิบห้า ต้นนะครับ ยี่สิบห้า ต้นต่อไร่เนี่ยจะให้ผลผลิตสูงที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาทำงานวิจัยมาทำให้เราได้รู้ครับว่าเมื่อต้นสูงช้าการเก็บเกี่ยวทำให้การโค่นล้มหรือว่าการปลูกใหม่เนี่ยนะฮะช้าลงไปค่าใช้จ่ายต่างๆก็ จะช้าออกไปนะทำให้เราไม่ต้องไปลงทุนในช่วงระยะเวลาอันสั้น เราอาจจะบอก ยี่สิบ ปี เราโค่นผู้ปลูกใหม่อีกทีหนึ่งแต่ถ้าเป็น three way ก็ยืดออกไปเป็น ยี่สิบห้า ปี ก็เป็นข้อดีของเขาที่ทำให้ หนึ่ง ทลายผลผลิตสูงนะ การโค่นปลูกใหม่ช้าลงนะครับทำให้เกษตรกรเนี่ยลดต้นทุนลงไปได้ครับ
For uh, M L one six one, Yangambi M L one, we export to many countries like Indonesia, Thailand, India, Africa. But for three-way, the production is very limited. So we only uh, export to the few countries such as Indonesia and Thailand.
สายพันธุ์นะฮะของ Yangambi นะฮะถ้าเป็น เอ็ม แอล หนึ่งหกหนึ่งเนี่ยส่งออกไป ยี่สิบถึงสามสิบ ประเทศนะฮะเป็นที่ยอมรับกันนะฮะแต่เมล็ดพันธุ์ three way เนี่ย เราผลิตได้ในจำนวนที่จำกัด เพราะฉะนั้นเนี่ยการส่งออกที่จะไปเนี่ยนะฮะก็มีเฉพาะผู้ปลูกปาล์มหนึ่งในสามก็คืออินโดนีเซียเนี่ยพื้นที่การปลูกปาล์มจะเยอะที่สุดนะฮะแล้วก็เป็นมาเลเซียนะฮะประเทศที่สามก็คือไทยนะเพราะฉะนั้นจะมีอยู่สามประเทศที่ได้ปลูกปาล์ม three way นะครับอินโดนีเซีย มาเลเซีย แล้วก็ไทยนะครับ
I can say this uh, Yangambi three-way has a very great potential uh, to capture more market uh, in the future. The only uh, challenge we face is uh, the uh, limitation in terms of uh, production. There's a challenge uh, to our R and D, to our researcher and breeder, how uh, they can uh, uh, improve the breeding program by uh, introducing uh, more uh, Deli Nigerian uh, mother palm, so that uh, we can uh, increase our production capacity. Because now uh, we only produce around uh, three million. So uh, we, we have uh, what we call a short-term and long-term breeding program. Uh, this uh, mitigation basically uh, to fulfill uh, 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 the gap. Uh, let's say for a short period, uh, we aim for five million, and in long run, uh, we aim to produce about uh, ten million seed. And uh, I believe uh, it will uh, overtake, overtake uh, the, the current uh, planting material in the, in the future.
ลักษณะของสายพันธุ์ Yangambi ถ้าไปจัดอันดับเนี่ยนะเขาบอกว่ามันก็อยู่ในแนวหน้าครับ แต่ทีนี้ว่าด้วยข้อจำกัดของการผลิตที่ยังน้อยอยู่นะฮะแต่ ก็เข้ามาอยู่ในสามประเทศแล้ว แต่ในส่วนหนึ่งจริงๆเนี่ยเขาวางแผนล่วงหน้าไว้แล้วครับว่า ข้างหน้าเนี่ยฮะที่จะผลิตออกมาเนี่ยเขาวางแผนเป็นเป็นช่วงปีไปเลยนะครับว่าขึ้นอยู่ว่าสายพันธุ์นะแม่พันธุ์ที่จะได้ทางหน่วยงานของการผลิตเนี่ยเขาก็พัฒนาต่อไปว่าจะทำยังไงครับให้แม่พันธุ์เนี่ยสามารถเพียงพอที่จะผลิตต่อความต้องการได้เพราะเขาวางแผนแล้วครับว่าภายในระยะกี่ปีห้าปีขึ้นไปห้าล้านเม็ดต่อไปข้างหน้าสิบล้านเม็ดเนี่ยในถ้าได้สิบล้านเม็ดเนี่ยพอต่อไปเนี่ยก็จะอาจจะมาทดแทนในเรื่องของเวลาจะปลูกหนึ่งหกหนึ่งก็อาจจะไปปลูกเป็นเอ่อ three way เพิ่มเติมขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่วางแผนไว้ในอนาคตเรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งมีเป้าหมายในการพัฒนาในเรื่องของระบบการผลิตแม่พันธุ์แล้วก็การที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของพันธุ์ที่จะต้องปรับปรุงเพิ่มเติมขึ้นก็จะอยู่ในแผนของเขาล่วงหน้านะครับ
I think uh, uh, looking to the current uh, demand and uh, projection based on the various uh, report analysis, we uh, uh, anticipate the demand of this uh, palm oil uh, remains strong for the next year. Uh, however, in terms of uh, oil palm, uh, uh, palm oil production, uh, may facing uh, various challenges also, uh, in terms of uh, unfavorable weather, uh, slow in uh, replanting, and uh, certain certain uh, area might affected by the uh, serious uh, flooding mm. that may cause a uh, interruption in the crop recovery. On the uh, other side, on the vegetable, uh, other vegetable oil uh, production also may affected uh, in certain certain area because of uh, uh, dry, long dry period. Uh, the supply of uh, alternative uh, vegetable crop also uh, may uh, lower, so the supply may, may uh, not enough, and then the demand very strong. This uh, may lead to the uh, good uh, palm oil price in the future. Another thing uh, in terms of uh, biodiesel uh, mandate in Indonesia, they're going to increase from thirty-five percent to forty percent uh, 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 biodiesel uh, mandate, meaning they're going to use a lot of uh, palm oil uh, uh, to mix with their uh, bio, uh, fuel uh, in order to produce a biofuel. The consumption also uh, raised a lot. So based on the various uh, factors, we anticipate the next year Uh, price of C P O will remain at reasonably uh, good price, uh, around uh, four thousand two hundred uh, ringgit Malaysia to four thousand five hundred ringgit Malaysia, probably equivalent to thirty-two thousand baht to thirty-five thousand baht per ton oil.
แนวโน้มนะฮะที่เขาวิเคราะห์กันเนี่ยนะฮะในเรื่องของปาล์มน้ำมันเนี่ยนะฮะที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าเนี่ยฮะเขาก็ยังยืนยันนะครับว่าราคาเนี่ยมันยังคงคงที่แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะขึ้น หรือจะลงเนี่ยก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนักเพราะว่าในส่วนหนึ่งก็คือว่าพอเรามาเจอภาวะแล้วก็ในราคาของตลาดน้ำมันจากพืชเนี่ยฮะที่เกิดขึ้นที่เป็นน้ำมันบริโภคเนี่ยฮะหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะเราไปมองครับว่าถ้าเป็นน้ำมันที่ผลิตจากผลิตภัณฑ์อื่นอย่างเช่นถั่วเหลืองหรืออะไรเนี่ยนะฮะเราจะเห็นครับว่าพอโลกมันเป็นกลายเป็นโลกเดือดนะฮะไม่ใช่โลกร้อนฮะตอนนี้โลกเดือดนะฮะทำให้ผลผลิตเนี่ยของถั่วเหลืองหรือพืชอื่นๆที่สามารถผลิตน้ำมันได้เนี่ยนะฮะ ลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการยังมี ความต้องการที่คงที่ในส่วนหนึ่งที่เขามองถึงว่าราคาทำไมจึงยังไม่ลงได้ง่ายนะฮะจากตลาดอินโดนีเซียซึ่งเป็นพื้นที่ที่ปลูกปาล์มน้ำมันใหญ่ที่สุดใหญ่กว่าประเทศมาเลเซียเนี่ยนะฮะ อินโดนีเซีย ปรับในเรื่องของการใช้น้ำมันไบโอดีเซลจาก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ปริมาณของน้ำมันเนี่ยสามารถที่ควบคุมปริมาณการใช้ได้เพราะฉะนั้นการส่งออกเขาจะใช้อยู่ในประเทศมากขึ้นพอเวลาการส่งออกเมื่อราคาไม่ไม่มากตลาดต้องการสูงปริมาณเนี่ยคงที่เพราะฉะนั้นราคาณปัจจุบันเนี่ยที่เกิดขึ้นนะฮะเป็นราคาซึ่งไม่สามารถไปกระทบถ้าปริมาณสินค้าเนี่ยปริมาณที่ผลิตได้มากขึ้น ผู้ซื้ออาจจะกดราคาเพื่อทำให้ราคาลดลงแต่ณปัจจุบันนี้นะฮะ ปริมาณการใช้ ยังคงที่กำลังการผลิตเขาใช้มากขึ้นโดยการไปเพิ่มเป็นน้ำมันไบโอดีเซลจากเดิมที่ใช้ สิบสี่ เพิ่มขึ้นมาอีกเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันในตลาดในตลาดโลกนะฮะทำให้ยังคงยืนพื้นได้ที่มองกันนะฮะตลาดมาเลเซียเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดนะฮะ ประมาณเอ่อเท่าไหร่อ่ะประมาณ สี่พัน กว่า สี่พัน กว่าริงกิตนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาพอมาเปรียบเทียบแล้วประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด บาทต่อกิโลน้ำมันเนี่ยนะที่เกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะย้อนกลับไปได้นะครับว่าปริมาณของมันเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่แต่พอเราไปดูแล้วเนี่ยราคายังไงก็ยังไม่ลงยังคงรักษามาตรฐานของราคาณปัจจุบันนี้ได้นะครับ ต้องฝากไว้นะครับว่าเพราะว่าสายพันธุ์เนี่ย ถ้าเราเริ่มต้นได้ดีนะฮะสายพันธุ์ดีปุ๋ยดีน้ำดีการจัดการดีอันนั้นเป็นต่อสำหรับเราแต่มันอย่าให้ขาดในสี่วงจรถ้าพันธุ์เราบอกว่าเราเลือกพันธุ์ดีแล้วแต่เราไปหลงเชื่อ จากผู้ที่ขาย ซึ่งไม่ได้มีความตั้งใจและหวังดีต่อปาล์มน้ำมันเนี่ยฮะไปหาเม็ดพันธุ์ซึ่งไม่ได้คุณภาพมาขายให้เราเพราะผมก็เจอมากับตัวนะครับว่าเม็ดพันธุ์ซึ่งไม่ได้คุณภาพเนี่ยแล้วเราไปดูแลเนี่ยผลผลิตและผลตอบแทนที่เราจะได้จะทำให้เราเสียกำลังใจมากกว่าแต่ถ้าเราได้จากแหล่งที่เราเชื่อถือได้จากแปลงเพาะที่สามารถขึ้นทะเบียนจากผู้นำเข้าที่ถูกต้องอันนี้ครับผมกล้าการันตีนะครับว่าการลงทุนของท่านเนี่ยแล้วก็เม็ดพันธุ์ต่างๆที่ออกมาเนี่ยฮะผ่านการดูแลการประคบประงมจากเม็ดงอกไปจนสิบเดือนสิบสองเดือนเนี่ยฮะจากแปลงเพาะที่มีคุณภาพและได้เม็ดพันธุ์ที่สามารถรับรองได้สามารถการันตีกันได้ครับอันเนี้ย ก็อยากจะแนะนำครับว่าอยากจะ ให้เกษตรกรเนี่ยฮะ พยายามที่จะดูและศึกษาให้เข้าใจก่อนครับว่าแปลงเพาะอันนี้เราจะมีประกาศนะฮะสามารถจะเช็คได้จากกรมวิชาการเกษตรว่าแปลงไหนเป็นแปลงที่ถูกต้องและเม็ดพันธุ์ปาล์มเนี่ยที่ขายเข้ามาแต่ปีหน้านะครับของปุ๋ยตาหัวไก่ ถ้าเราคิดว่าเราอยากได้พันธุ์ Yangambi เป็นพันธุ์ เอ็ม แอล หนึ่งหกหนึ่งนะครับบนถุง ของแปลงเพาะทุกแปลงนะฮะจะมีตราหัวไก่แล้วก็เป็นเครื่องหมายระบุไปเลยครับว่า เอ็ม แอล หนึ่งหกหนึ่ง แต่ถ้าบอกว่าเป็น ทรี เวย์ นะฮะบนถุงเพาะก็จะเห็นเครื่องหมายตราหัวไก่แล้วคำว่า ทรี เวย์ อยู่ทุกถุงเพาะนะฮะทุกต้นนะฮะจะมีลักษณะนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้ครับว่าจากผู้นำเข้าที่แท้จริงและจากแปลงเพาะที่มีคุณภาพครับ